อันนี้คือความแรงของมัน เนี่ยเวลาคุณโดดก็โดดอย่างนี้เลย โดดแล้วก็กรีดโดดแล้วก็กรีดนะครับผมมันเป็นอาชีพหนึ่งที่เข้าหามอนไวเข้าถึงมอนเร็วนะครับผม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะแนะนำแนวทางการเล่นของ Stalker สายโดดหรือว่าสาย Backstab นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับ Rogue สายโดดหรือว่าสาย Backstab นะครับผมมันเกิดขึ้นจาก combo ของไอเทม2ชิ้นนะครับ1คือแหวน Shadow Ring นะครับผม อันนี้เลย แหวนนี้ความสามารถก็คือทุกๆ2เลเวลของตัวละครเราเพิ่ม damage Backstab 1% นะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาสทำให้มอนติด stun ได้นะครับตามเลเวลของ rate นะฮะ แล้วก็ถ้าแหวนบวก7 Backstab แรงขึ้น 25 เปอร์บวก9แรงขึ้น 75% นะครับ ก็ถ้าเอาแค่แหวนบวก0นะครับผมก็จะหมายความว่าสมมุติคุณเลเวล99อย่างเงี้ยคุณจะ Backstab แรงขึ้นประมาณ 49% นะครับก็วงหนึ่งก็ 49 เปอร์ใส่2วงก็ 50% นะครับอันนี้ก็คือความแรงของมันนะฮะ เนี่ยแล้วแหวนมันใส่2วงได้แบบนี้นะครับผมมันก็ได้ความแรงตามเลเวลเราหาร2นะครับอย่างตอนนี้84หาร2ก็42เปอร์ใช่ไหม2วงก็84เปอร์นะครับ แล้วก็ข้างหนึ่งเป็นบวก7เดี๋ยวลองให้ดูว่า0กับ7ต่างกันแค่ไหนนะครับก็นี่แรงขึ้นอีก25เปอร์นะครับอันนี้คือความแรงของ Backstab นะ ต่อมาหมวกเนี่ยจะทำให้เรา auto spell Backstab ได้เมื่อใช้ Flying Kick นะครับผมความสามารถของหมวกคือ Attack บวก15 Hit บวก30โจมตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น5เปอร์เมื่อใช้โดย Rogue และ Stalker ทุก1อัปเกรดของหมวกนะครับผมเพิ่ม damage Backstab 5เปอร์ อย่างอันเนี้ยหมวกบวก5เนี่ย Backstab แรงขึ้น 25% นะครับใส่คู่ Shadow Ring นะครับผมเมื่อใช้ Flying Kick นี่ skill นี้ Flying Kick เป็น skill ของเทควันโดเราต้องไปก๊อปมาก็คือเข้า PVP แล้วให้เทควันโดเตะเราจนกว่ามันจะก๊อปพอก๊อปมาปุ๊บเวลาใช้เนี่ยก็คือ Flying Kick กระโดดหามอนแล้วเดี๋ยวมัน auto spell Backstab ต่อทันทีนะครับตามเลเวลที่เรียนรู้ไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีอีก เมื่อใช้งาน Backstab มีโอกาสขโมยเงินนะครับผมตามเลเวลที่เรียนรู้ด้วยนะฮะซึ่ง combo อันเนี้ย มันจะทำให้เราโดดและ Backstab ต่อทันทีนะครับผมเดี๋ยวลองให้ดูนะครับผมข้อดีของการเป็น Stalker ก็คือคุณมี skill Preserve เวลาคุณเจอ skill มอนตัวอื่นอย่างเงี้ยมันจะไม่โดนทับ ถ้าคุณเป็น Rogue Backstab อะอยู่ดีๆไป map ที่มันทับ skill ได้เช่นไปโดนไฟโบอย่างเงี้ยมันก็จำไฟโบ Flying Kick หายอย่างเงี้ยก็จะลำบากหน่อยโอเคเวลาเปลี่ยน map ก็อย่าลืมกด Preserve ด้วยเดี๋ยวโดนทับนะครับผมเดี๋ยวลองความแรงให้ดูนะครับสาย Backstab อะไอเทม2ชิ้นที่คุณต้องมีเลยก็คือหมวกกับแหวนแบบนี้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะไม่โดดและเตะแบบนี้นะครับผม วิธีการทำงานก็คือกด Flying Kick ใส่มอนแล้วเดี๋ยวมัน Backstab auto เองนะครับผม นี่กดปุ๊บแบบนี้นะครับผมมี auto steal เงินให้ด้วยนะฮะ แบบนี้เลย ข้อดีของสายนี้คือมันไวครับผมมันหามอนไวเข้ามอนไวนะครับผมถ้าคุณ one hit ได้เนี่ยคุณจะเก็บมอนไวมากนะฮะ แต่ว่าถ้า2ฮิตเมื่อไหร่เนี่ยเริ่มลำบากแล้วเพราะว่ามันมี cooldown ของมันอยู่นิดนึงนะครับมี delay อยู่หน่อยนึงนะฮะ เนี่ยมันจะรัวต่ออย่างนี้ไม่ได้นะครับผม เนี่ยมันจะประมาณสัก 0.5 วิมั้งครับผมความรัวของมันเนี่ยก็อาจจะช้านิดนึง ถ้าเกิดมอนแบบทีเดียวไม่ตายนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูความแรงนะครับผม อันนี้คือแหวนบวก4นะครับผมซึ่งบวก4เนี่ยไม่มีความสามารถเพิ่มตรงนี้มีแค่ข้างบนที่ตามเลเวลนะครับผมแรงตามเลเวลนะฮะ ให้ดูเดี๋ยวนะเปลี่ยนให้มันเป็นมีดแล้วกันมันจะได้แรงๆหน่อยเป็นดาบนะครับผมปึ๊บ กดปึ๊บ 8,300 นะครับผม อันนี้คือเพิ่มตามเลเวลอย่างเดียวกับมีหมวกบวก5นะครับผม ได้ damage Flying Kick 8,000 นะครับผมนี่อันนี้ 11,000 อันนี้คือขนาดกลาง ผมว่าเน้นตี drop ดีกว่าเพราะว่าดาบมันคือดาบขนาดกลางอะนะครับ เนี่ย 11,000 10,000 ถ้วนนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนจาก0เป็นบวก7บวก7เนี่ยก็คือเหมือนบวก0แต่ว่าได้ความแรงเพิ่มขึ้นอีก25%นะครับผมยิงปุ๊บ เห็นปะ 25% ที่ได้มาคืออีก 2,500 นะครับก็ 25% ตรงๆเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับจาก 11,000 ขึ้นเป็น 12,500 นะครับผมคูณตรงนะฮะ เพราะว่าพวก skill เนี่ยค่อนข้างคูณตรงอยู่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้คือ0กับ7ราคาบวก0อยู่ที่ 27M นะครับผมซื้อมาเมื่อวานก่อน ส่วนราคาบวก7 1,600 บาทก็หารราคา M เอาแล้วกัน <laughs> แล้วเดี๋ยวลองใส่แบบ คู่ให้นะครับผมอันนี้คือใส่แบบคู่นะ ใส่แบบคู่ต้องมาตี drop ปุ๊บ 15,000 ก็เพิ่มอีก25 เปอร์นะครับผมแบบนี้นะฮะ นี่เลยนะครับผม 14,000 นิดๆ 15,000 นะครับผม ก็ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันได้ combo จากตรงนี้เพิ่มอีกประมาณ40กว่าเปอร์นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือความแรงของมัน เนี่ยเวลาคุณโดดก็โดดอย่างนี้นะ โดดแล้วก็กรีดโดดแล้วก็กรีดนะครับผมมันเป็นอาชีพหนึ่งที่เข้าหามอนไวเข้าถึงมอนเร็วนะครับผม เอาจริงเร็วกว่า Crusader เพราะว่า Crusader ต้องวิ่งใช่ไหมเราไม่ต้องเราโดด <laughs> ถ้า one hit อ่ะเราเร็วกว่า Crusader ครับผมแต่ถ้าเลย one hit เมื่อไหร่เนี่ย Crusader เร็วกว่าทันที เพราะเราจะช้าแล้วเพราะถ้าไม่ one hit เนี่ยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับผมอันเนี้ยคือจุดเด่นของสายนี้เลยนะครับเร็วแรงทะลุนรกให้ดูของสวมใส่ก่อนแล้วกันนะครับผม ของสวมใส่นะครับล็อกไว้เลยก็คือหมวก Red Commando Barrett นะครับผมเอาไว้ combo แหวน Shadow Ring เพื่อ Backstab ประดับล็อกเหมือนกัน Shadow Ring 1ข้างนะครับเป็นอย่างน้อยใส่2ข้างเพื่อเพิ่มความแรงก็ได้หรือถ้าคุณมีเงินเยอะขึ้นนะครับผมสามารถใส่เป็น Ring of Hunter ก็ได้นะครับอันนั้นอาจจะเพิ่มความแรงแบบใส่ combo แรงขึ้น 200% เลย แรงมากๆครับผมสามารถไปดูได้ในคลิป Ring of Hunter ได้นะครับผมการ์ดเนี่ยถ้าเป็นประดับใส่โกสกาลาบ้านะครับผมแล้วก็ชิ้นอื่นทั้งหมดคุณใส่อะไรก็ได้ที่เพิ่ม Attack ให้เยอะที่สุด เพราะว่าเราไม่ต้องการ FPD นะครับเราต้องการ Attack แบบ One Hit ขอแค่มี Attack มากพอนะครับทุกอย่างจะโดน One Hit ตายเองนะฮะ เสื้อเนี่ยก็ของดีครับผมเสื้อ rate Attack บวก50จริงๆไม่ต้องบวก9ก็ได้นะเพราะว่าบวก9ได้ Attack 5 เปอร์ มันไม่ได้เยอะมากนะครับผมกับการเสียเงิน 10M ถ้าเงินเหลือไม่ว่ากันแต่ถ้ายังแบบไม่ได้เงินเยอะมากก็เอาแค่บวก0ก็ได้นะครับผมเพราะว่าบวก 5% มันไม่ได้เยอะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆส่วนอาวุธนะครับเอาแรงคือดาบ เพราะว่าดาบเนี่ยมันตีขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดเล็กค่อนข้างแรงไงใหญ่75กลาง101เล็ก75นะครับผมมันก็เลยค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็ดาบเลดราคาไม่แพงนะครับผมใส่เป็น2เหมืองก็เน้นตีขนาดกลางนะครับหรือ ถ้าใครตีแบบบาเดียมโกเลมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้ไอปิกเอาได้ผมเป็นไอปิกแมงแดง แต่ว่าข้อเสียคือมันเป็นมีดตีพวกโกเลมไม่เข้าเพราะโกเลมส่วนใหญ่จะเป็นขนาดใหญ่หมดเลยเช่น Stalactic Golem Badium Golem เนี่ยใหญ่ทั้งนั้น มันจิ้มแรงก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็นอาวุธเอาไว้สลับได้นะ ส่วนใหญ่ก็แนะนำ2นี้แหละถูกดีนะครับผมถ้าเอาถึกก็เป็นเซต adventure แบบนี้ก็ได้ White Mantle ได้ถึกนะครับผมได้กรีดด้วยเวลาคุณโดดเนี่ยหรือจะเอาเป็นเป่าพึ่งก็ได้นะถ้าใครงบน้อยงบน้อยก็มีเป่าพึ่งก็มีกรีดเหมือนกันนะครับผมถ้าบวก7ได้ก็มี Attack ให้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเอาบวก0เอาไว้กรีดเฉยๆก็ได้รองเท้างบน้อย ก็มี Infinity งบน้อยเนี่ยมี Temporal Strength เราอัพ Strength 99 อยู่แล้วนะครับเราเอาแรงไงก็ได้ Attack เพิ่มขึ้น30 Fighting Spirit นะครับ ออฟ4ไม่ต้องเอาก็ได้ออฟ3ไม่ต้องสนใจก็ได้เอาแค่ Fighting มาก่อนเป็นหลักนะครับส่วนรองเท้าโนเบสอ่ะมันก็ใช้ได้ใครงบน้อยก็รองเท้าโนเบสก็ได้ได้ Attack 10 Hit 10แต่ไม่ต้องตีบวกเพราะไม่ได้อะไรเลย 7 กับ 9 เราไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะครับผมก็เนี่ย เอาบวกนี้ไปก่อนนะครับผม Attack 10 ไปก่อนใช้ได้เหมือนกันนะฮะหรือว่าถ้าใครอยากแรงก็มีมัฟก็ได้ลด delay ลด delay เนี่ยทำให้โดดเร็วขึ้นเพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูทุกเพศ 5% แต่ว่ามันก็บวก9ก็ 10M อ่ะนะครับผม 10M นี่ก็ซื้ออะไรได้เยอะอยู่นะส่วนการ์ดมัฟก็แว็กแว็กก็ได้เพราะเรา strength เยอะนะครับผมส่วนคอร์สก็ใส่เซตเกรดสำหรับคนงบน้อยนะครับผมเน้นตีโล่เพราะว่าเราต้องการดูด HP นะครับผม แล้วก็ตีมือนิดนึงเพื่อเอา damage ของ Backstab นะครับผมนี่มี damage Backstab อยู่ทุกการตีบวกได้ damage Backstab 2% นะครับแล้วก็ได้APD บวก1ด้วยถ้าตีบวก1ทั้งตัวนะครับผมแล้วก็มีเจาะเกราะให้ด้วยนิดนึงนะครับหลักๆประมาณนี้เลยนะครับผมของจะประมาณนี้อันนี้คือแบบยังไม่แรงมากนะครับผม ที่เก็บเวลได้ตอนนี้ก็คือไฮออกเนี่ย one hit ถ้าเป็นพวก New World Badium Golem เนี่ยใส่อันนี้เข้าไปของผมเนี่ย3ฮิต มันจะ backstab อยู่ประมาณสักหมื่นนิดๆอ่ะใช้3ฮิต มัน2ฮิตกับเศษนิดหน่อยนะครับผมถ้าเวลเยอะขึ้นก็อาจจะ2ฮิตได้นะครับผมสำหรับ Badium Golem ส่วนตัวอื่นนะครับผมที่ใช้กันบ่อยๆก็จะเป็นพวก Stalactic Golem ลุงขี่เมฆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องเพิ่ม damage อีกนิดนึงหรือรอเลเวลอีกหน่อยนึงเพราะว่า ทุกการอัพเลเวลของเราจะทำให้ damage backstab ตรงนี้มันแรงขึ้นตามเลเวลด้วยไง ดังนั้นยิ่งเวลเยอะเรายิ่งแรงขึ้นนะครับส่วน skill นะครับผม skill เนี่ย ก็อัพตามนี้เลยนะสายโจรมันอัพอย่างนี้แล้วก็คือ double 10 improve 10 steal 10 hiding 10 envenom 8 detoxify 1พอเป็น Stalker ตรงมานี่เลยครับ preserve ป้องกันการโดนทับนะครับผมก็คือเมื่อเราจำ skill อะไรมาก็ตามแล้วเราอยากให้มันจำตลอดไปใช่ไหม คุณก็กด Preserve ทับปุ๊บแบบนี้มันจะอยู่ 10 นาที เวลาคุณโดน skill อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่จำเพิ่มนะครับผมมันก็จะเอาอันเก่าอยู่เสมอนะครับพออัพ Preserve เต็มปุ๊บ พออัพ Preserve ได้เนี่ยก็กลับมา Backstab นะครับผม Backstab ก็เอาให้ 10 นะครับผมหลังจากนี้ก็แล้วแต่เลยของผมไปอัพ Sword Mastery นะครับผม Sword Mastery เอา Attack เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าใครแบบเผื่อตีชิวๆบ้างก็อาจจะมาอัพ Snatch ก็ได้ก็คือ skill ขโมย item จากมอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill อัพไม่ยากสำหรับ Stalker นะฮะต่อมา status เนี่ยของผมอัพ Dex Strength AGI นะครับผมของผมหนักไปที่ AGI ของผมหนักไปที่ Strength หน่อยเพราะว่ากะโดดเลยไง70ปุ๊บใส่ของแล้วโดดเลยนะครับผมก็จะเก็บเวลง่ายนะฮะแล้วก็พอ70เนี่ยเราใส่ Strength 99มันจะใส่ temp Strength ได้ทันทีนะครับมันก็สะดวกแหละสำหรับคนที่มีของรออยู่แล้วนะถ้าไม่มีของรออยู่แล้วแบบไปรอของในกิจกรรมรอแลกอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าอาจจะอัพ AGI ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ตีเองได้เก็บเวลหาเงินเองได้ก่อนระหว่างที่รอหมวกรอประดับมาเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้แล้วแต่ปรับได้นะครับตอนนี้ของผมก็อัพ AGI ดันขึ้นมานะครับผมเพราะว่าเอาไว้หลบมอนหน่อย AGI น้อยแล้วหลบมอนไม่ค่อยได้ถ้าไม่ได้ยิง one hit นี่คือโอ้โหเลือดอาบนะครับผมถ้าคุณอยากดันความแรงมากกว่านี้นะครับผมก็คือตัวรองเท้าเนี่ยอาจจะเป็น Infinity Strength ใส่ได้เลเวล90นะครับผมหรือว่า muff เนี่ย ก็อาจจะไปใช้พวก muff Strength ก็ได้ถ้าแบบงบเยอะหน่อยนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก muff of Fighting Spirit ต่างๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะหรือไม่งั้นก็ไอ้นี่ก็ได้ครับผม muff No Base บวก9เนี่ยมันได้ตีทุกขนาดแรงขึ้น5เปอร์ลด delay ด้วยแล้วก็ใส่การแว็กๆเอาก็ได้ความแรงเหมือนกันนะครับอ๋อส่วน costume นะครับผม Upper Middle Lower ของ Stalker 1 มันเป็นสาย Mutlate ดังนั้นไม่ต้องแลกมานะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรกับเรานะครับผมเอาไปแลกพวกหมวกพวกอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับผมโอเคครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นแนวทางการเล่นของ Stalker สายโดดนะครับผมก็มีใครแนะนำชิ้นไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็มาบอกกันได้เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ใส่หลายชิ้นเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ของผมมันจะไปอยู่เลเวล90 ท้าว Infinity มัฟอะไรพวกนี้นะครับผมอยู่ 90 หมดเลยนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่อะไรเท่าไหร่เน้น one hit แบบเก็บเวลธรรมดาได้ไปก่อนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube กันไว้ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากดูแบบเร็วๆนะครับผมก็สามารถไปดูแนะนำแนวทางการเล่นของ ROC ได้นะครับผมในแอป Novit Guide นะครับผมซึ่งในแอป Novit Guide เนี่ยเราก็จะมีแนวทางการเล่นให้นะครับผมทั้ง Status Skill นะครับผมของสวมใส่นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังมีหิน costume ให้ดูนะครับผมไอเทม OCP ต่างๆนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะเป็น map เก็บเลเวลเนี่ยอันนี้เหมาะมากสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่น ROC เลยนะครับโหลดได้แล้ววันนี้นะครับใน Play Store นะฮะช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ